ไอ้นั่นเดี๋ยวก็เก็บต่อ
คูล่าทำอาหารนี่เราทำอะไรครับ
ทำไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขยส่วนผสมน้ำไอ้นี่อะไรมีไข่ต้ม
ไข่ต้ม
แล้วก็ส่วนผสมน้ำราดก็มี
หอมแด
หอมแดง
ง
นี่อะไรครับ
เกลือ
เกลือ
น้ำตาลปี๊บ อะไรอะ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
แล้วก็ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
แค่นี้ครับ
จ้ะ เดี๋ยวก็วิธีทำนะเดี๋ยวพอไปเปิดไฟเดี๋ยวปอกไข่ก่อนเตรียมให้พร้อม
อ่ะ หอมแดงอ่ะ ไข่แล้วก็ต้มให้เรียบร้อยแล้วก็ปอกซะ ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน ขั้นแรกเราก็เจียวหอมกันก่อนครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วค่อยเอาหอมแดงที่หั่นไว้เอาไปเจียว เจียวให้กรอบเลยไหมครับ เราก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าหอมแดงจะเปลี่ยนสีแล้วก็กรอบแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไป เจียวหอมเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ไม่ใช้กระทะอย่างเงี้ยมันดีตรงที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันมาก ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ เซตนี้900 บาท ได้2 ใบ
แม่ว่ากระทะแดงที่ใช้ทอดไข่เล็กไปนิด
งั้นมีเซตใหญ่1,200
นั่นแหละ1,200 1,200กำลังใช้900ก็ต้องดูครอบครัวเล็กๆ900ก็พอ ถ้าครอบครัวใหญ่ก็เอา1,200ครอบครัวใหญ่ให้มันทำเยอะหน่อย
แม่ช่วยโปรโมทสินค้า
นี่เห็นไหมอย่าให้เหลืองในกระทะมากนะถ้าเรามองเอาออกจากกระทะเหลืองมากแล้วมันจะขม มันจะขมเราต้องพอเหลืองหน่อยๆรีบเอาขึ้นเลย เพราะว่าห้ามหยิบไปกินนะห้ามหยิบไปกิน
จะชิมสักหน่อย
ไม่ต้อง
จะได้รู้ว่ามันกรอบไหม
เราไม่ใช่
โอ้กรอบครับกรอบครับ
ต้องใส่เกลือ
อืมกรอบใช้ได้ครับ
เที่ยวที่แล้วเหนียวไปหน่อยนะเพราะว่า
อืม อ๋อพอใส่เกลือมันกรอบจริงด้วย
ใช่ใช่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดไข่กันต่อครับ เปิดเตาไว้ แล้วก็เอาไข่ที่ต้มแล้วลงไปทอดให้ผิวมันปุปะใช่ไหมครับ
ใช่ให้มันตะปุ่มตะป่ำ
อืม
ตะปุ่มตะป่ำเล่นๆนะ
เออเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่าเขาทอดทำไม แล้วน้ำมันก็จะเริ่มกระเด็นครับ อืม แต่มันก็จะมีกลิ่นหอมแปลกๆนะ เออไข่ทอดมันก็จะมีกลิ่น เออ กลิ่นรวมๆกับไอเนี่ยไอ หอมเจียวเนี่ย
ต้องเอาน้ำมันออกเคี่ยวไม่งั้น น้ำมันเยอะ เดี๋ยวกลิ้งลงใต้ถุนต้องทิ้งนะคะ
นะครับกระ
อันนี้ทำอะไรได้อีกหนึ่งครั้ง
ทะนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะใช้นิดเดียว งั้นทำอะไรครับ
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป
หมดกระปุกเนี่ยดึงไปดึงมากระปุกแตกเลยว่าจะไว้ใส่ของใส่บาตร ไม่เป็นไรเหลือไม่เป็นไรเป็นน้ำปลาหวานได้อะไรได้รสชาติเดียวกัน เดี๋ยวต้องซื้อของแห้งๆที่ตลาด
น้ำตาลปี๊บแท้ไม่แท้ดูไงครับ อย่างนี้เขาเรียกแท้ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจถ้าแท้ก็คือ จะเหลืองเหลืองนั่นนั่นหน่อยแต่ว่าอันนี้คือไม่ใส่หรอกแบะแซ ถ้าน้ำตาลปี๊บใส่แบะแซเนี่ยนะจะออกเป็นสีเหลืองเหลืองแล้วเหมือน เป็นกรวดกวด
เป็นริมๆอย่างเงี้ย
เป็นเหมือนเม็ดทรายเวลาเราเคี้ยวเรานั่นเข้าไปเหมือนเม็ดทราย อันนี้เราใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำไปนิดหนึ่ง
ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำมะขามแล้วก็เติมน้ำ
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง
แล้วเติมซีอิ๊วขาว
แล้วก็เกลือ ต้องใส่น้ำหน่อยประเดี๋ยวไม่งั้นพอเย็นแล้วเนี่ยจะแห้งแข็งไม่ได้ เติมน้ำนิดหน่อย ไม่งั้นจะเหนียวแข็งเกินพอเป็นเย็น เนี่ยเดี๋ยวพอเป็นยืดนิดเดียวก็ใช้ได้พอเย็นกับร้อนเนี่ยเขาจะต่างกัน ชิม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 
ไม่ต้องใส่พริกแห้งหรือไม่ต้อง
เออดูที่แม่ลืมเลยบอย เมื่อกี้บอยไม่เตือนแม่ก่อน เดี๋ยวต้องล้างกระทะมาทอดใหม่ไม่ได้ต้องใช้ เนี่ยพอทอดไอเนี่ยทอดหอมเสร็จก็ต้องทอดพริก
อะไร แล้วใส่เลยไม่ต้องทอดไม่ได้ ถามเฉยๆ
พริกมันต้องทอดเอานะ เดี๋ยวเอา พริกมันต้องทอดกรอบๆเลย ตามหลักพริกแห้งต้องทอดนะคะ อันนี้ลืม
จะใส่พริกแบบไม่ทอด
เลยใส่ไม่ทอดไปเลยใส่น้ำปลานะมันจะได้หอมๆ บ่อยๆเรื่องช้า อันนี้ก็ได้
โอ้หอมเลย
หอมน้ำปลานะน้ำปลามีหอมนะสมัยคนสมัยก่อนก็ทำกับข้าวก็ใช้น้ำปลางั้น น้ำปลาดีๆเราอย่าเอาน้ำปลาไม่ดี เกือบใช้ได้ อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะแล้วไม่ต้องใส่ลงไปคลุกอะครับ
ไม่ยัง
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ผสมกับหอมเจียวแล้วก็ราดบนไข่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ต้องผ่าไข่ก่อนแล้วก็เอาน้ำนี่ราดแล้วก็โรยหอมเจียว
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วกันเลย เสร็จแล้วนี่ก็คือหน้าตาของเมนูไข่ลูกเขยนะที่เราทำกันเมื่อกี้พอเอามาผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ทำไว้ราดลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมเจียวก็จะได้ไข่ลูกเขยหน้าตาแบบนี้ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า